นี่คือต้นโพ ออกใบอ่อนมาจะเป็นสีชมพู แต่พอแก่มาใบอ่อนจะออกเป็นสีขาวพอจะร่วง ตอนนี้ผมกำลังเข้ามาที่วัดโพธิ์ทองนะครับ จะเข้ามาทำอะไรดูอะไร ผมจะพามาดูวัดโพธิ์ทองนี้อยู่ที่อำเภอบางมูลนากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูอะไร นิดๆหน่อยๆวัดโพธิ์ทองเป็นวัด เล็กๆที่อยู่อำเภอบางมูลนากครับกลางวันก็เงียบสงบดีก็เป็นวัด แบบสมัยใหม่ก็ไม่ใช่วัดเก่า แต่ที่ผมจะพามาดู ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีอะไร แต่ที่วัดแห่งนี้ก็ยังมี ต้นตะเคียนให้หลงเหลือ ให้คนมา กราบไหว้ อยู่ เข้ามาก็กลิ่นหอม อ๋อกลิ่นหอมธูปเทียน ก็ที่วัดแห่งนี้ก็ ยังมีคนมา ขอหวยขอโชคขอลาภ อยู่เหมือนกัน เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าพ่อตะเคียนก็ ประมาณว่าความเชื่อของคนนะครับ ว่ากันไม่ได้ ส่วนเสื้อผ้าที่แขวนอยู่นี่ก็ ไม่ได้เอามาขายนะครับเหมือนกับป้ามาแก้บน ก็เหมือนกับทุกวัด ก็จะมีบ่อเลี้ยงปลาให้อาหารปลา ก็ห้ามจับสัตว์น้ำ ห้ามจับปลาภายในวัด ก็ เป็น อีกวัดหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆของท่องทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดโพธิ์ทองอำเภอบางมูลนากนะครับ เป็นวัดเล็กๆที่ ผมจะพามาดูนี่ก็คือความแปลก ของต้นโพ ข้างบนนี้ก็คือต้นโพใหญ่ครับ แต่ความแปลกอยู่ที่อยู่ที่ตรงนี้ ที่เห็นใบโพสีขาวเนี่ย ถ้าเป็นใบอ่อนเกิดขึ้นมาใหม่จะเป็นสีชมพูนะครับ เนี่ยที่แตกขึ้นมายอด แต่พอ ใบแก่มาจะหล่นเนี่ยคือใบแก่ จะออกมาเป็นสีขาว แต่ที่แรกโผล่ขึ้นมาต้องเป็นสีชมพูอยู่สักระยะหนึ่งต่อใบแก่ใกล้จะร่วงหล่น ครบฤดูปีก็จะเปลี่ยนเป็นสีนี้ เพราะว่า อีกหน่อยจากนี้ไปถึง ฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะสีนี้ไปตลอดจนกว่าจะ ผลิดอก ใบใบขึ้นมาใหม่ ต้นโพต้นนี้ ก็ เป็นที่รู้จักของคนในเขตนี้ก็คือเป็นต้นโพสีชมพู ถ้า ใครอยากมาดูก็อยู่ที่เส้นถนนบางมูลนากไปอำเภอชุมแสงอยู่ที่ช่วงวัดโพทองนะครับ ก็มาดูมาชมได้อยู่ติดถนนใหญ่หาไม่ยาก